ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ เก้าอันดับพระเหรียญรุ่นแรกเหรียญเก่าเหรียญหายากของพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่ราคาเช่าหาแพงขึ้นทุกปี เป็นที่น่าเก็บสะสมไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า เหรียญนับเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากซึ่งบรรดาพระเกจิคณาจารย์นิยมสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นที่ระลึกกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันส่วนใหญ่วัสดุที่ใช้ในการจัดสร้าง ก็จะเป็นทองแดงบ้าง เนื้อเงินบ้างเนื้อทองคำบ้างก็สร้างขึ้นเพื่อถวายเจ้านายหรือแก่กรรมการให้ลูกศิษย์บูชาเพื่อหารายได้มาก่อสร้างบำรุงเสนาศาสนาต่างๆในบวรพระพุทธศาสนา สร้างเป็นเหรียญแจกชาวบ้าน โดยเหรียญที่สร้างขึ้นในโรงงานนั้นส่วนมากจะใช้วิธีการปั๊มนั่นเอง และนี่ก็คือเก้าอันดับพระเหรียญรุ่นแรกเหรียญเก่าเหรียญหายากของพระเกจิคณาจารย์ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นเหรียญดีมีอนาคตในชุดที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางกรุงเทพมหานครเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงปู่พักหรือหลวงพ่อพักธรรมทโรอดีตเจ้าอาวาสวัดบึงทองหลางระหว่างพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหนึ่งท่านเป็นเถราจารย์ที่คนเคารพศรัทธาแห่งบางกะปิ หลวงพ่อพักนับได้ว่าเป็นพระเถระที่มาบุกเบิกวัดบึงทองหลางอย่างแท้จริงโดยในช่วงสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้จัดหาที่ดินอันเป็นที่ธรณีสงฆ์ไว้เป็นสมบัติของวัดบึงทองหลางจำนวนมากร่วมประมาณสามร้อยไร่ในปัจจุบันได้มีการจัดมอบให้เป็นที่อยู่อาศัยแก่ประชาชนในนามวัดบึงทองหลาง โดยเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้ หลวงพ่อพักรุ่นแรกบล็อก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้มีการจัดสร้างบล็อกเดียวแต่นำออกมาสร้างถึง สามถึงสี่ ครั้งแต่ที่ทันหลวงพ่อพักก็จะมีแค่การ จัดทำครั้งแรกเท่านั้นแต่ถึงจะทำครั้งแรก หรือทำครั้งที่เท่าไหร่ พุทธคุณก็ใช้แทนกันได้หมดเพราะหลวงพ่อพักท่านสร้างอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ตัวบล็อกไว้แล้ว เหรียญรุ่นนี้ที่พบเจอมีเนื้อเงินเนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้างไม่แน่ชัดว่าเท่าไหร่ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่สองเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อศิลป์วัดคูขุดจังหวัดชุมพร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงพ่อหลวงศิลป์ปทุมรัตน์ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าที่หมู่บ้านทุ่งบินตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร พ่อหลวงศิลป์เป็นบุตรคนแรกซึ่งตอนเยาว์วัยอยู่กับพ่อแม่ซึ่งมีอาชีพทำนาทำสวน พอเป็นหนุ่มได้แต่งงานกับสาวภายในหมู่บ้านจนมีลูก ต่อมาลูกและเมียของท่านได้เสียชีวิตลงนายศิลป์มีความเสียใจเป็นอันมาก จึงคิดเข้าพึ่งร่มกาสาวพัสจึงได้อุปสมบทในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ที่วัดแหลมยางอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร บวชแล้วได้จำพรรษาที่วัดแหลมยางเป็นเวลานาน ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแหลมยางนั้นท่านได้สนใจร่ำเรียนด้านไสยเวทและวิชาอาคมต่างๆพอรู้ว่ามีอาจารย์ดีที่ไหนท่านต้องดั้นด้นไปร่ำเรียนจนสำเร็จวิชานั้นเสมอ จนวิชาอาคมท่านแก่กล้าแล้วท่านจึงเริ่มศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณโดยนำสมุนไพรและต้นว่านต่างๆปรุงเป็นยาซึ่งในสมัยนั้นการแพทย์ในชนบทยังไม่เจริญชาวบ้านในชนบทเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ยาของหลวงพ่อหลวงศิลป์นี่แหละใช้บรรเทาอาการเจ็บป่วย โดยเหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทางคณะกรรมการการจัดสร้างนำโดยนายเยิ้มไทยถาวรได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อหลวงขึ้นมาจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเป็นเหรียญทองแดงทั้งหมด ลักษณะเป็นเหรียญทรงรูปไข่มีรูปหลวงพ่อหลวงครึ่งองค์ ด้านหน้ามีหนังสือว่าปทุมรัฐมีอักขระสี่แถว และอักขระแนวตั้งอีกสองตัว ไม่ระบุวัดและพศ จัดสร้างเพื่อไว้แจกสมนาคุณแจกคนที่มาทำบุญฉลองอายุของท่าน ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อหลวงศิลป์ วัดคูขุดจังหวัดชุมพรปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สามเหรียญรุ่นแรกฉลองอายุครบเจ็ดรอบหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่หลวงพ่อจงมีอายุครบเจ็ดรอบพอดี เป็นเวลาพอดีกับที่อาคารเรียนหลังเก่าของวัดหน้าต่างในได้ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากหลวงพ่อนินซึ่งได้มาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างในจึงได้ปรึกษากับคณะกรรมการวัด และนายอุทัยสุขมณีครูใหญ่โรงเรียนวัดหน้าต่างในในสมัยนั้นว่า ในโอกาสที่จะทำบุญอายุครบเจ็ดรอบของหลวงพ่อจงนั้นสมควรที่จะจัดสร้างเหรียญเป็นที่ระลึกออกให้ประชาชนได้เช่าบูชาเพื่อจะได้นำเงินที่ได้จากการทำบุญมาใช้ในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ เมื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันนายอุทัยสุขมณีจึงได้นำเรื่องนี้ไปเสนอนายวิชัยธารีไทยศึกษาธิการอำเภอบางไทรในขณะนั้น นายวิชัยก็เห็นด้วยเพราะเป็นการประหยัดงบประมาณของทางราชการจึงได้มอบหมายให้นายวิสิทธิ์อิราวุฒิข้าราชการประจำแผนกศึกษาธิการอำเภอซึ่งเป็นคนบ้านหน้าไม้ไปจัดการเรื่องการสร้างเหรียญที่ระลึกนายวิสิทธิ์จึงได้ร่วมกับนายสวัสดิ์ซึ่งเป็นกรรมการวัดคนหนึ่งจัดการเรื่องการออกแบบเหรียญและรายละเอียดเป็นที่ถูกใจแล้วนายสวัสดิ์ก็รับไปดำเนินการจัดสร้างต่อไป เมื่อครบกำหนดเรียบร้อยแล้วก็ได้นำความขึ้นปรึกษากับหลวงพ่อจงว่า เหรียญที่จะสร้างขึ้นเป็นสมนาคุณกับผู้ที่บริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างอาคารเรียนนั้นจะใช้เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ห่มจีวรคลุมบ่า หลวงพ่อจงตอบว่าจ้ะ หลวงพ่อตอบสั้นๆจำนวนการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้มีเนื้อเงิน ห้าร้อยเหรียญเนื้อทองแดง ห้าพัน เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกฉลองอายุครบเจ็ดรอบ ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากหลวงพ่อเขียนได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดสำนักขุนเนนแล้วเจ้าอาวาสวัดวังตะกรูจังหวัดพิจิตรสมัยนั้นชื่ออาจารย์ปทุมสุนทรกล้าก็ได้ไปกราบนมัสการขออนุญาตหล่อรูปหลวงพ่อเขียนและสร้างเหรียญรูปหลวงพ่อเขียนพร้อมทั้งวัตถุมงคลประเภทอื่นๆ และได้จัดงานพุทธาภิเษกขึ้นเพื่อให้ประชาชนบูชาหารายได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวังตะกู หลวงพ่อก็อนุญาต ซึ่งในงานพิธีพุทธาภิเษกครั้งนั้นคณะกรรมการได้นิมนต์หลวงพ่อทบวัดพระพุทธบาทชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์และพระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นมาทำพิธีพุทธาภิเษกจำนวนมาก ในขณะที่ทำพิธีพุทธาภิเษกได้ประมาณสิบนาที ทั้งๆที่ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก พระเถราจารย์ต่างๆหนีขึ้นกุฏิกันหมด เว้นแต่หลวงพ่อเขียนองค์เดียว กรรมการได้มานิมนต์หลวงพ่อขึ้นกุฏิ หลวงพ่อบอกว่าท่านขึ้นอีกองค์หนึ่งพิธีก็เสียหมด ท่านบอกไปว่าฝนมันตกไม่นานหรอกเนาะ มันตกเพียงห้านาทีก็หยุด เทวดาเขาให้เลิกดีเนาะ กรรมการทั้งหลายจับเวลาดูก็ปรากฏว่าถึงห้านาทีฝนก็หยุดตกขาดเม็ดเลยทีเดียว อาจารย์ปทุมได้เอานำผ้าไตรมาให้หลวงพ่อเปลี่ยน เพราะคิดว่าผ้าไตรของหลวงพ่อคงเปียกหมด หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ ปรากฏว่าผ้าไตรที่หลวงพ่อครองอยู่นั้นไม่ได้เปียกเลยแม้แต่น้อย ฝนที่ตกก็ตกเฉพาะในบริเวณวัดเท่านั้น นอกเขตวัดออกไปฝนไม่ตกเลย เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มากมายมาโดยตลอด ใครมีก็ต่างหวงแหนไม่แบ่งกันบูชาง่ายๆ ยิ่งคนในพื้นที่ไม่ต้องพูดถึง เหรียญรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชน ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนน จังหวัดพิจิตรปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพ็งวัดมงคลประสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่อเพ็งถาวโรท่านเป็นคนถนนใหญ่โดยกำเนิด พอท่านบวชท่านก็ได้จำพรรษาที่วัดถนนใหญ่เรื่อยมาจนมีลูกศิษย์จำนวนมากแพร่หลายไปทุกที่ ต่อมาท่านได้มีเมตตาไปช่วยสร้างอุโบสถวัดทับกฤช ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ระยะหนึ่ง จากนั้นได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดมงคลประสิทธิ์หรือวัดถนนใหญ่นอก หลวงพ่อท่านเป็นพระปฏิบัติและมีวิชาอาคมแก่งกล้าอยู่แนวหน้าในยุคนั้น ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแค และยังเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อโอดวัดจันเสนอีกด้วย วัตถุมงคลที่สร้างก็มีไม่เยอะ ค่อนข้างจะหายากมาก และก็มีประสบการณ์ที่คนแถววัดต่างล่ำลือและหวงแหนในวัตถุมงคลของท่านมาก เหรียญสี่เหลี่ยมรุ่นแรกของหลวงพ่อเพ็งวัดมงคลประสิทธิ์จังหวัดลพบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ จัดสร้างน้อยหายาก เหรียญนี้มีพุทธคุณเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเป็นเลิศ คนในพื้นที่หวงแหนมาก หลวงพ่อเพ็งนับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อของจังหวัดลพบุรีอีกรูปหนึ่ง ที่เก่งทางด้านวิชาอาคมแก่กล้า เป็นที่นับถือศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพ็งวัดมงคลประสิทธิ์จังหวัดลพบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อหุนวัดสุวรรณารามจังหวัดชุมพร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อเคล้าวัดดอนยางบ้านกรูด ซึ่งในพิธีมีหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์และพระคณาจารย์ของอำเภอ ปะทิว ร่วมปลูกเสกมากมาย เช่นหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวน หลวงพ่อจืดวัดถ้ำเขาพลู หลวงพ่อเปียกวัดนาสร้างเป็นต้น เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมาย ซึ่งสายเหนียวห้ามพลาด หลวงพ่อหุนท่านเองเป็นชาวเพชรบุรีและเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก อดีตเจ้าคณะจังหวัดประจวบ เจ้าของเหรียญอันดับหนึ่งของเมืองประจวบ โดยสมัยมีชีวิตอยู่หลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักได้เคยมาเยี่ยมเยียนท่านที่วัดสุวรรณารามหลายครั้ง โดยจากคำบอกของคนที่อยู่ข้างวัด และเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงพ่อหุน โดยหลวงพ่อเปี่ยมมารถไฟและมาลงที่สถานีปะทิว และเดินผ่านตลาดปะทิวไปยังวัดสุวรรณาราม โดยมีหลักฐานที่สำคัญที่ยืนยัน ก็คือเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก รุ่นแรกที่หลวงพ่อเปี่ยมได้นำติดตัวไปแจก ชาวปะทิวที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหุน และหลวงพ่อหุนท่านยังได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าอธิการหุนวัดสุวรรณารามจังหวัดชุมพร เป็นพระครูอหุไนคุณ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อหุนวัดสุวรรณารามจังหวัดชุมพร ปี สองสี่เก้าเจ็ด นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อตุ้มวัดจันทาราม อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งในเกจิคนสำคัญของแขวงเสนาในหรืออำเภอบางบาน ศิษย์ร่วมสำนักของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ หลวงพ่อตุ้มหรือพระครูสุนทรวิหารจิต สำหรับประวัติของหลวงพ่อตุ้ม ก็คือหลวงพ่อท่านเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ตรงกับปีกุล บริเวณตำบลสะพานไทย อำเภอบางบานในปัจจุบัน และอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยมีหลวงพ่อปั้นแห่งวัดพิกุลโสพันธ์เป็นพระอุปชา พระอธิการแจ้งวัดไผ่ล้อม พระอธิการทัพ วัดจันทาราม เป็นพระผู้กำวาจาจารย์ ต่อมาในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก วัดจันทารามหรือวัดตะโกว่างเจ้าอาวาสลง ท่านจึงได้รับ ให้รักษาการเจ้าอาวาส และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมื่อเจ้าคณะหมวดจบเจ้าว่างลง ท่านจึงได้รับแต่งตั้งให้รักษาการเจ้าคณะหมวดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอธิการตุ้มเจ้าคณะหมวดจบเจ้า และได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปชา ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีคือพระครูสุนทรวิหารจิต หลวงพ่อตุ้มท่านเป็นคณาจารย์ยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย ท่านเป็นศิษย์ในสำนักหลวงพ่อปั้นวัด พิกุลโสพันธ์หลวงพ่อตุ้มท่านเก่งกาจในด้านวิปัสสนาธุระและวิทยาคมมิได้เป็นรองใคร หลวงพ่อตุ้มท่านเป็นพระอุปชาของหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมจังหวัดอยุธยาเจ้าของตำนานกำไรเงินอันโด่งดัง ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อตุ้มวัดจันทารามอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่แปด เหรียญรุ่นแรกพระมงคลทิพย์มุนีหรือหลวงพ่อเช็ควัดทองธรรมชาติกรุงเทพมหานครเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัดทองธรรมชาติเป็นวัดชื่อดังย่านฝั่งธนบุรี วัดทองธรรมชาติวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร สังกัดมหานิกายตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเยื้องฝั่งลำน้ำกับวัดปทุมคงคาหรือวัดสำเพ็ง บริเวณถนนสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสาน กรุงเทพมหานครสันนิษฐานกันว่าวัดทองธรรมชาติอาจสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะมีประวัติว่าในครั้งรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งวัดนี้มีสภาพทรุดโทรมมาก ที่วัดแห่งนี้มีอุโบสถและวิหารสร้างด้วยไม้ทาสีขาว ฐานก่ออิฐฉาบปูนและกุฏิไม้ขนาดสามห้องอีกหนึ่งหลัง ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา พระมงคลทิพย์มุนีหรือหลวงพ่อเช็คท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทองธรรมชาติ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากอีกรูปหนึ่ง เกจิผู้สร้างกริ่งไกปืนเที่ยง ของวัดทองธรรมชาติ หรือวัดทองบนเขตคลองสาน เหรียญท่านจัดว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ชาวฝั่งธนบุรีต้องเก็บ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเช็ควัดทองธรรมชาติปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ เป็นที่ระลึกฉลองอายุครบ แปดสิบสี่ ปีของท่าน เป็นหนึ่งในเกจิที่ได้รับเชิญจากสมเด็จพระสังฆราชแพรให้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกชินราชอินโดจีนในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่วัดสุทัศน์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่มีพุทธาคมองค์หนึ่งในสมัยนั้น วัดทองธรรมชาติเป็นวัดชื่อดังย่านฝั่งธน ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของพระมงคลทิพย์มุนีหรือหลวงพ่อเช็ค วัดทองธรรมชาติกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญอันดับที่เก้า เหรียญเสมาสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยหลวงปู่นาค วัดระฆังโฆสิตารามปลูกเสก หลวงปู่นาคหรือพระเทพสิทธินายก อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม พระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งที่ชาวเมืองกรุงเก่าให้ความเลื่อมใสศรัทธาและรู้จักชื่อเสียงของท่านเป็นอย่างดี ท่านจัดสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลมากมาย อาทิ พระเนื้อผงพิมพ์สมเด็จและเหรียญ วัตถุมงคลในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่ท่านสร้างคือวัตถุมงคลพระสมเด็จขึ้นมาโดยอาศัยตำราของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ในระหว่างนั้นเป็นเวลาที่บ้านเมืองเกิดสงครามเอเชียบูรพา ท่านจึงได้แจกจ่ายพระสมเด็จดังกล่าวให้ทหารพกติดตัวไปในสมรภูมิ เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและให้กำลังใจแก่ทหารอีกส่วนหนึ่งด้วย พระสมเด็จที่หลวงปู่นาคจะสร้างขึ้นครั้งนั้น และที่สร้างขึ้นในรุ่นต่อมาปรากฏว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ปรากฏเกียรติคุณในวงการพระเครื่อง ตลอดจนถึงทุกวันนี้ เหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกที่ออกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ ด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จโตนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นยันนะโมพุทธายะ สัพพราภา ประสิทธิเม เป็นยันพุทธซ้อนและยันพระเจ้าห้าพระองค์ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมีโชคลาภ ปัจจุบันพบเจอน้อยแล้ว ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญเสมาสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ นั่นก็คือเก้าอันดับพระเหรียญรุ่นแรกเหรียญเก่าเหรียญหายากของพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเหรียญดีมีอนาคตในชุดที่หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ